เจริญพรครับ เวลาเราทำของเสียหายโดยไม่ได้ตั้งใจ เรามักจะพูดว่า อุ๊ย ไม่ได้ตั้งใจ แล้วในทางธรรมล่ะครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจทำชั่ว เราจะบาปไหม วันนี้มงคลจะพาไปหาคำตอบกับนกกระทา ผู้แบกความรู้สึกผิดไว้เต็มอก ใน ติตติรชาดกครับ
กาลละครั้งหนึ่ง มีนกกระทาผู้โชคร้าย ถูกพรานป่าจับมาขังไว้ในกรงไม้ไผ่ เพื่อใช้เป็นนกต่อล่อพวกพ้อง ทุกเช้านายพรานจะพามันเข้าไปในป่า และบีบบังคับให้มันส่งเสียงร้องกังวานก้อง ด้วยสัญชาตญาณและการฝึกฝน เจ้านกจำต้องส่งเสียงร้องเจี๊ยกเจี๊ยกดังลั่นป่า หารู้ไม่ว่า เสียงนั้นคือมัจจุราช เมื่อนกตัวอื่นได้ยินเสียงเพื่อน ก็พากันบินเข้ามาหา แต่สิ่งที่รออยู่ไม่ใช่เพื่อน แต่คือตาข่ายและบ่วงเร้ว นกกระทาต่อมองดูเพื่อนๆถูกจับไปฆ่าตัวแล้วตัวเล่า ความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจ เพราะเสียงของเราแท้ๆ เพื่อนถึงต้องตาย มันตัดสินใจหยุดร้อง และไม่ยอมกินข้าว หวังจะให้ตายไปเสีย แต่นายพรานกลับไม่ยอม พรานใช้ไม้เคาะกรง บังคับขู่เข็น ให้มันกิน และให้มันร้องอีกครั้ง มันจำใจต้องทำทั้งน้ำตา
ข้าไม่อยากทำเลย ใจข้าไม่ได้คิดร้าย แต่การกระทำของข้าทำให้เขาตาย ข้าจะมีบาปติดตัวไหมหนอ
วันหนึ่ง พรานได้แวะพักที่อาสมของพระดาบสผู้ทรงศีล นี่คือโอกาสเดียวที่นกน้อยจะได้ไขข้อข้องใจ
ท่านผู้เจริญ ข้าถูกบังคับให้เป็นนกต่อ เสียงของข้าฆ่าชีวิตญาติมิตรมากมาย ข้าจะมีบาปหรือไม่
ดูก่อนนกน้อย ใจของเจ้าคิดจะให้พวกเขาตายหรือไม่ หรือเจ้าเพียงแค่ส่งเสียงตามหน้าที่เพราะกลัวตาย
หาไม่ได้เลยท่าน ใจข้ามีแต่ความสงสาร ข้าไม่เคยปรารถนาให้ใครตายเลยแม้แต่นิดเดียว
ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็ไม่มีบาป กรรมย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่จงใจ บาปนั้นอยู่ที่เจตนา หากใจเจ้าบริสุทธิ์ การกระทำนั้นก็เป็นเพียงกิริยา หาใช่กรรมไม่
แม้กายข้ายังถูกขัง แต่ใจข้าเป็นอิสระจากความรู้สึกผิดแล้ว
เหมือนยกภูเขาออกจากอก นกน้อยเข้าใจแล้วว่า ความเศร้าหมองมิได้เกิดจากการกระทำที่ถูกบังคับ แต่เกิดจากใจที่ยึดติดของตนเอง
บาปบุญอยู่ที่เจตนาครับ ก่อนจะตัดสินใครหรือโทษตัวเอง ลองมองลึกลงไปที่ความตั้งใจดูนะครับ รักษาใจให้ดี แล้วเจตนาที่ดีจะคุ้มครองเรา เจริญพร